สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม วันนี้ป้าดอกไม้จะพาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดแตรดำนะคะ มาถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะ สภาพอากาศตอนนี้ก็อึมครึมค่ะ ไปดูกันค่ะว่าปีนี้จะมีเห็ดแตรดำให้เก็บกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ไม่ได้ปีนภูเขาสูงๆนะ FC เขาก็จะอยู่บนพื้นราบนะคะ มีเห็ดชนิดต่างๆ เยอะเหมือนกันค่ะ แต่กินไม่ได้นะ ป้าดอกไม้บอกไว้ก่อน ให้ดูเฉยๆค่ะ เนี่ย ไม่รู้จักชื่อเขาด้วยค่ะ <laughs> อุ๊ย โห เยอะมาก สภาพป่าค่ะ ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ โอ้โห FC ไม่รู้ชื่อเห็ดอะไรนะคะ เยอะมากเลย ดูสิ เป็นแถวยาวเฟื้อยเลย เห็นแต่ว่าป้าดอกไม้ไม่เคยเก็บไปกินนะคะ ไม่รู้ด้วยว่าชื่อเห็ดอะไรค่ะ แต่ว่าเขาเยอะมากค่ะ ก็อยากให้ FC ได้รับชมเฉยๆนะคะ เจอแล้วค่ะ FC นี่ไงคะ นี่ก็คือลักษณะของเห็ดแตรดำนะคะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่ม ป้าดอกไม้เคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ ตัดให้ดูนะคะ FC ก็เลือกเอาค่ะ ถ้าเกิดว่าดอกไหนที่ยังเล็กอยู่ก็ปล่อยค่ะ เขามีเยอะมากให้เลือกค่ะ เห็ดชนิดนี้ <laughs> นี่เลยค่ะทุกคน ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดแตรดำนะคะ ยังไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ วิ แต่ว่าเขาสดมากเลยนะ เห็ดชนิดนี้เพื่อนบางคนอาจจะเก็บพอแล้วนะคะ แต่ว่าป้าดอกไม้เพิ่งเข้าป่าเป็นครั้งแรกของปีนี้ค่ะ เพราะว่าก็ทำงานทำอะไรเพิ่งเสร็จนะคะ นี่ไงคะทุกคน เห็ดแตรดำดอกใหญ่ๆ ที่ป้าดอกไม้พาทุกคนตามหานะคะ อาจจะดูมันเหมือนยังไม่ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าดอกไม้ตัดให้ดูค่ะ ได้แล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะทุกคน ลักษณะของเขาเห็นไหมคะ เหมือนดอกไม้เลย ชอบมากเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ สดๆค่ะทุกคนเห็นไหม จะมีดอกเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็เลี่ยงไปค่ะ ใช้มีดตัดแบบนี้จะโอเคมากค่ะ โอเค ไหนดูสิ เต็ก สดมากค่ะทุกคนดู เนี่ยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ โซนนี้ก็จะมีเยอะนะคะ เป็นกลุ่มแบบนี้แหละค่ะ มีออกสีน้ำตาลบ้าง ดูใกล้ๆค่ะ เดินไปดูตรงโน้นกันบ้าง โอ้ย นี่เลยค่ะ เห็นไหม นี่แหละค่ะ ก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าดอกไม้เก็บเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวตามหาจนเจอค่ะ ที่เขามีลักษณะเหมือนแตรจริงๆอะค่ะ มันเป็นดอกใหญ่ๆ บางทีก็อาจจะดูออกเหมือนดอกไม้เลย เจอแล้วค่ะ FC ป้าดอกไม้ดีใจจังเลยค่ะ ให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ เอาใบไม้ออกก่อนค่ะทุกคน ให้ดูลักษณะ ที่ป้าดอกไม้อะมีความชื่นชอบมากเลยนะคะ เห็ดชนิดนี้เขาสวยค่ะทุกคน ขายาวนะคะ แล้วก็มีอีกค่ะ ต้องระวัง เนี่ยค่ะ เห็นไหม FC ลักษณะของเขาก็ออกน้ำตาลนะคะ ออกดำๆ ออกน้ำตาลก็เป็นเห็ดชนิดเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ก็ใช่นะคะ ใช่หมดเลย โอ้โห ดูนี่สิคะ ยังถือว่าโตเต็มที่แล้ว แต่เขายังสดอยู่ไงคะ FC เขาสดมาก ก็คือแบบไม่เละไม่เน่าอะค่ะ สุดยอดเลย ที่หาเจอก็อยู่ข้างๆต้นสนเล็กๆอะนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ย เดี๋ยวป้าดอกไม้ตัดดอกนี้ให้ดูค่ะ โอ้โห ดูค่ะ ด้านล่างของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็มี FC ดูสิคะ ไม่เป็น toxic ค่ะ เป็นเห็ดประเภทเดียวกัน แต่ว่าสีเขาก็จะต่างกันนิดนึง จะออกดำแล้วก็น้ำตาลอย่างที่ป้าดอกไม้บอกนะคะ ทุกคนดูสิคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมาก ปีนี้ป้าดอกไม้อาจจะช้ากว่า เพราะว่าป้าดอกไม้ก็ยังติดทำงานนั่นแหละค่ะ ติดทำงานก็เลยมาช้าหน่อย สวยไหมคะ FC โห นางงามเลยนะเนี่ย จะเล็กๆอะนะคะ ก็มีเยอะมาก FC เลือกเอาค่ะ เอาเวลาไปอบแห้งก็จะได้ไม่เล็กเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม ตรงนี้ด้วยค่ะ สีดำๆเนาะ ดูค่ะ สวยมาก เจ๋งมากค่ะทุกคน ให้ดูแบบเต็มๆ เลยค่ะ สวยงามมาก สดมากค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ป้าดอกไม้จะพาทุกคนไปตามหา นางสาวแตรดำนะคะ ที่สวยๆ ดอกใหญ่ๆ ค่ะ โซนนี้ก็กำลังงามๆ ค่ะทุกคน พอดีเลยค่ะ พอดีตัด ทุกคนดูค่ะ นี่ไงที่ป้าดอกไม้อยากให้ FC ได้รับชมค่ะ สวยๆ ขายาวๆ งามมาก เดี๋ยวป้าดอกไม้ก็จะพา FC เดินตามหาแบบไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าก็มีจำกัดแค่ 2 กิโลอะนะคะ เดี๋ยวเก็บดอกเล็กๆ ไปมันจะเต็มตะกร้าก่อนค่ะ FC ไปกันต่อเลยค่ะ อุ้ย แฮปปี้มากเลยค่ะ เจออีกแล้ว เห็ดชนิดเนี้ยมันหาง่ายค่ะทุกคน แล้วมันออกเป็นกลุ่มนะคะ จริงๆ ต้องเก็บให้หมดนี่ค่ะ สวยจังเลย ไม่เก็บนะคะ บอกไว้ก่อน ส่วนนี่เก็บค่ะ นี่ใช่ค่ะทุกคน แตรดำ FC อาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ว่าป้าดอกไม้อะชอบค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ถ้าเจอดอกงามๆ อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่มันก็สวยอะนะคะ มันกินอร่อยด้วยค่ะ เก็บแบบนี้เลย ฝนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดค่ะ ดูค่ะ โอ้โห งามงามค่ะ FC โอ้โห นี่อะไรคะเนี่ย โตเต็มที่แล้วดูสิคะ ดอกเบ้อเร่อเลย โห FC ดูค่ะ แล้วนี่ด้วย อุ๊ย แปลกประหลาดมากใช่ไหมล่ะคะ ดูสิ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ก็สวย นี่ก็สวยอยู่นะคะ ก็จะออกน้ำตาลค่ะ โตเต็มที่แล้ว โห เบ้อเร่อ อุ้ย โตมากค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แตรดำนะคะ FC สวยงามมากค่ะ สีบนดอกของเขาก็จะมีลักษณะสีดำเข้มเลยนะคะ FC เห็นโตเต็มที่แล้วนะคะ ด้านล่างก็จะออกเทาๆอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าดอกของเขาอะข้างบนอะจะเป็นสีดำ อันนี้ก็ใช่ค่ะ เห็นไหม ออกน้ำตาลออกดำนะคะ ทุกคน เก็บค่ะ ป้าดอกไม้จะดึงเอาเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเนาะ โอ้โห FC ดูค่ะ สุดยอดเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้โห FC ป้าดอกไม้เจออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวตัดก่อนนะคะ อุ๊บ หูย ดอกเบ้อเร่อ โอ้โห ทุกคนดูค่ะ <laughs> ขายาวมาก FC ดูสิ สวยงามมากเลย โอ้โห หาเจอจนได้ค่ะ นี่ถือว่าสวยงามสุดยอดแล้วสำหรับป้าดอกไม้นะคะ ทุกคน โอ้โห ชื่นใจจังเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ลักษณะของเขา ให้ดูแล้วดูอีกนะคะ FC ป้าดอกไม้ตื่นเต้นดีใจก็จะประมาณนี้แหละอาการนะคะ โอ้โห สวยงามมาก โอ้โห ส่วนนี้ก็อวบมากค่ะ <laughs> สุดยอดเหมือนกันค่ะทุกคน โซนนี้เยอะมากค่ะทุกคน เอาอีกสักหน่อยค่ะทุกคนดูค่ะ หูย ดอกเบ้อเร่อเหมือนดอกไม้เลย สวยงามมากค่ะ ค่อยๆเดินค่ะ เดี๋ยวมันเหยียบนะคะทุกคน ดูค่ะ
C'est fantastique.
Magnifique เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อุ้ยเยอะมากทุกคนดูค่ะ โอ้ดีใจจังเลยค่ะ <laughs> เป็นดอกไม้แบบ โอ้โห ไหน โอ้โห ทุกคนดูค่ะ โอ้โห ทุกคนเยอะมากค่ะ อุ้ยร่วง <laughs> โอ้โห FC นี่ก็ใช่ย่อยนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะ เต็มป่าไปหมดเลย ดูสิ เป็นแถวยาวเฟื้อยเลย โอ้ลาล่า เยอะมาก <laughs> เยอะเนาะ ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะ ตรงโน้นก็มี เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดแตรดำที่เก็บได้วันนี้นะคะ FC นี่เลยค่ะ ตะกร้าของป้าดอกไม้นะคะ จะคัดเอาแต่ดอกที่มันโตๆนะคะ เพื่อที่จะให้ FC ได้รับชมไปด้วยว่าเห็ดแบบนี้มันก็มีอะไรเงี้ยค่ะ บางท่านหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักไปแล้วนะคะ แต่นี่เลยค่ะที่ป้าดอกไม้คัดออกมาให้ FC ได้รับชมกันนะคะ ก็ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกคน นี่ก็แบบดอกใหญ่ขายาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้ทำความสะอาดก่อนค่ะ FC โอเคค่ะทุกคนได้ ป้าดอกไม้ก็จะ control ทุกอย่างแหละค่ะ บางทีก็จะมีใบไม้หรือว่าเป็นตัวทากอยู่ข้างในนะคะ ต้องดูให้ดีเห็นไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ตามธรรมชาติเนาะ มันก็จะมีเศษกิ่งไม้เล็กใหญ่ <laughs> มีใบไม้บ้างอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องผ่า จะทำให้เป็นชิ้นเล็กประมาณนี้แหละค่ะ การทำความสะอาดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ FC ป้าดอกไม้จะผ่าแบบตามความยาวของเขาเลย ดีใจค่ะ แฮปปี้วันนี้ไป ฝนก็ลงมาปรอยๆ กลัวจะไม่ได้เห็ดให้ FC ได้รับชมกัน ป้าดอกไม้ก็ยังหวั่นๆอยู่ค่ะ เมื่อเช้านี้ โอ้โห อุ๊ย ดูค่ะ เห็นไหม ดอกสวยๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีตัวทากอะค่ะ ป้าดอกไม้ใส่ถุงมือละ <laughs> ตัวทากเล็กๆอะค่ะ ทุกคนต้องดูให้ดีค่ะ โอ้ ให้เขาลงใส่ในกะละมัง เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งข้างล่างค่ะทุกคน เห็ดประเภทนี้ก็คือพวกเราอบแห้งอย่างเดียวเลยค่ะ ผ่าครึ่งออกมาแล้วได้สี่ชิ้นค่ะทุกคน <laughs> ดูค่ะ สวยค่ะ สวยดู เดี๋ยวค่อยไปล้างค่ะ ป้าดอกไม้จะทำอย่างนี้แหละ ก็คือเห็ดล็อตเนี้ย ป้าดอกไม้จะเก็บไว้ให้ตัวเองค่ะ ทำต้มจืด มีตัวทากเล็กๆเยอะมากเลยนะ FC เพราะว่าตรงกลางเขาจะไม่ปิดค่ะ เขาจะเปิดค่ะ เห็นไหมคะ ตัวทากเล็กๆทุกคน ก็เอากระดาษสีขาวรองเนี่ยจะมองเห็นได้ชัดค่ะ FC ผ่าครึ่งไปเลยค่ะ กรีดลงไป เครื่องอบนะคะ จะวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ส่วนนี้เห็ดนะคะ เทอย่างนี้ก่อน แล้วก็เปิดน้ำค่ะ ก็จะล้างให้สะอาดหน่อยค่ะทุกคน ไม่รู้นะ ส่วนตัวป้าไม้ก็ชอบจะทำแบบนี้แหละค่ะ สบายใจกว่าค่ะทุกคน ก็จะเอาให้พอดีพอประมาณแหละค่ะ จะใส่ตามชั้นเพื่อเอาไปอบนะคะ และอีกอย่างป้าดอกไม้ก็อยากให้ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมช่องของป้าดอกไม้อะได้รับชมด้วยว่า เออ มันมีเห็ดชนิดนี้ด้วยนะ มีเห็ดแบบว่า เห็ดแตรดำ รูปร่างเขาก็จะสวยแปลกๆอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเรียบร้อย ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ทำความสะอาดเห็ดแตรดำเสร็จก็เกือบค่ำพอดีนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการรับชมคลิปนี้ไม่มากก็น้อย เช่นเดิมนะคะ FC ป้าดอกไม้ขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่ความสุขค่ะ อย่าลืมติดตามป้าดอกไม้ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน